แต่ว่าที่แน่นอนคริปโตเคอเรนซีณปัจจุบันเนี้ยคือเป็นที่รู้จักแหละ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในสักประมาณ 6-7 ปีหรือ 10 ปีก่อนเนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้จักโดยเฉพาะในบ้านเราด้วยนะครับ แต่ว่าคุณท็อปเนี่ยคือทำให้คนรู้จักเรื่องของ digital asset เรื่องของคริปโตเคอเรนซีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวของบริษัทเนี่ยก่อตั้งมากว่าประมาณ 5 ปี อัตราการเติบโตน่าสนใจครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเป็นหลัก 1,000%ด้วยกันนะครับ คุณท็อปนี่เป็นผู้นำองค์กรเลยนะฮะ แล้วก็เริ่มต้นจากศูนย์ อยากให้ย้อนหลังกลับไปหน่อยเลยนะฮะ ตั้งแต่ กว่าจะมาเป็น Bitkub เนี่ย
จริงๆผมเติบโตใน ครอบครัว SME เล็กๆครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ผมทำเสื้อผ้าก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆที่ประตูน้ำครับเด็กๆก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้เพราะว่าเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัว
อืม ครับ ครับ
ป.4 ป.5 ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มชอบฟุตบอลมากๆเด็กๆทุกคนจะมีของเก็บ
ครับ
บางคนชอบเก็บอะไรกันดั้มบางคนชอบเก็บจิ๊กซอว์
อืมอืม
เรานี่ชอบเก็บลูกฟุตบอล ต้องมีครบทุก
คือชอบ แสดงว่ามีทีมในดวงใจ
โอ้ครับชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เพิ่งจาก เดอะแมตช์ไปนะฮะก่อนหน้านี้เอง
ครับ ครับก็ผม
แมนยูใช่ไหมฮะ
แมนยูครับผมโต
แหมช่วงนั้นได้เลยใช่ป่ะตอนโต
คือถ้าคนยุคผมก็คือเป็นยุคที่แชมป์ทุกปีจุดเปลี่ยนก็คือตอนที่
ฮะ
เกือบจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนแถวบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจกัดฟันส่งไปเรียนที่นิวซีแลนด์เพื่อที่
ครับ คือพ่อแม่มองว่าคือถ้าอยู่ที่เดิมเนี่ยไม่น่าจะรอดแล้ว <laughs> ลูกฉันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเลยดีกว่า
เพราะสภาพ แวดล้อมสำคัญมากนะกับการเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
กับการเปลี่ยนนิสัย
อืม
จริงๆคนส่วนใหญ่จะมองข้ามเรื่องสภาพแวดล้อมแต่จริงๆเป็นปัจจัยสำคัญมาก
อืม
นะครับว่าเราเจออะไรทุกวันเพื่อนที่เราคบคนที่เราเจอหนังสือที่เราอ่านประสบการณ์ที่เราประสบ
ครับ
นะครับมันหล่อหลอมเราแต่ก็ยังไม่ work ครับก็เต้นแต่ฟุตบอลไม่ตั้งใจเรียน
ก็ยังชอบฟุตบอลเหมือนเดิม
ครับ เลือกโรงเรียนก็เลือกโรงเรียนที่เน้นกีฬาอะไรเงี้ยครับเน้นกิจกรรมมากกว่า
อืมอืม คือดูไม่ได้แบบทรงมาจะมาเป็นนักธุรกิจเลย
ไม่เลยครับไม่ความฝันวัยเด็กนี่คืออยากจะเล่นให้แมนยู
ครับ
เป็นคนไทยคนแรกที่เล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืมอืม
คืออยากจะเป็นนักฟุตบอลครับไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นนักธุรกิจแล้วชีวิตก็เพิ่งเปลี่ยนตอนจบ
ครับ
23 ที่นั่นก็คล้ายๆม.6 ครับ
ครับ
จบมาเกรดก็แย่ก็เข้ามหาลัยดีๆไม่ได้แต่โดยที่ความที่เราชอบฟุตบอลมากๆครับเราก็มองไปที่อังกฤษด้วยเวลามองตารางเหมือนตารางฟุตบอลนะครับเหตุผลที่ชอบแมนยูเพราะว่าชนะตลอดในยุคนั้นพอมองตารางการเรียนโอ้โหก็ออกซฟอร์ดเคมบริดจ์มองแต่บนๆนะครับ
อืม อืม อืม
ไม่อยากมองข้างล่างแต่รู้สึกละอายใจว่าใส่ไปก็ปฏิเสธอยู่ดีเพราะว่าเกรดเราแย่เป็นปมเข้าไปใหญ่
อืม อืม
สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูนิเวอร์ซิตี้รับ
ครับ
เป็นเด็กเรียน
อืม
ก็เลือกเพราะฟุตบอลเลยครับชอบแมนยูก็ไปแมนเชสเตอร์ยูนิเวอร์ซิตี้เข้าเรียนวันแรกครับรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เหมือนได้โอกาสใหม่ในครั้งที่2กับชีวิตนะครับ
อืม ครับ
โอ้ยตอนนั้นยอมเสียสละทุกอย่างเลยครับ
อืม
ไม่ได้มีแฟนไม่ได้ ไปปาร์ตี้เหมือนเด็กคนอื่นที่โอ้ยตื่นเต้นเข้ามหาลัยไม่ครับเข้าห้องสมุดทุกวัน ติดกัน 7 วันต่อสัปดาห์ อ่านวันละ 10 12 ชั่วโมง เพื่อที่จะ เรามี aim ละ aim ใหม่ คือเราจะเข้าออกซฟอร์ดให้ได้
อ๋อเหรอฮะโอ้โห
ในเมื่อเราเล่นให้แมนยูไม่ได้ ที่เป็นทีมเบอร์หนึ่ง
อืมอืม
ของโลกเนี่ย เราก็ต้องไปเรียนที่มหาลัยเบอร์หนึ่งของโลกแทน
ครับ
คนละ table Premier League table กลายเป็น University table แทน อยู่อังกฤษมา 5 ปีรวมปริญญาโทด้วยเนี่ย5 ปีไม่เคยไปยุโรปสักครั้งเลย
ครับ
อยู่แต่ห้องสมุด
อืม อืมอืม
เพื่อที่จะเปลี่ยนเป้าหมายของชีวิตใช่ไหมครับก็เรียนรู้การเสียสละ
อืม
เรียนรู้ความอดทนก็จากช่วงมหาลัย
ครับ
ไม่ได้เรียนความรู้ที่ได้มาเรียนเศรษฐศาสตร์อะไรไม่ได้ใช้หรอกครับ
อืมอืม
ได้ skill มากกว่า skill ความอดทน skill การเสียสละใช่ไหมครับ
อืม
skill การเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะอังกฤษเขาสอนระบบที่ไม่ใช่ระบบ
ครับ
ป้อนเข้าปาก
อืม
นะครับเรียนรู้ที่จะสอนตัวเอง เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็น skill ที่สามารถที่จะ
ครับ
apply ได้ในช่วงการทำธุรกิจ จบมาปุ๊บ ไปทำ investment banking ได้ 2 เดือน
ครับ
ออก
เอาเหรอฮะไม่ดีอะฮะ
เป็นช่วงค้นหาตัวเองครับ คนที่จบจากออกซฟอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ พอมีแบรนด์ติดตัว
ครับ
โอ้ ฉันต้องไป Goldman Sachs McKinsey BCG ฉันต้อง เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงเท่านั้นเลย
ครับ
เราก็ดันคิดต่างจากเพื่อนไปบริษัทเล็กๆที่ทำทุกด้านดีกว่า
อืม อืม
ไป boutique firm ไม่ใช่ไปบริษัทแบบใหญ่ ๆ แล้วทำแค่ด้านเดียวเราอยากจะทำทุกด้าน
ครับ
ไปที่จีน เพราะดันคนอื่นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอังกฤษต่อไปอเมริกาไปอังกฤษ
ครับ อืม
เราก็จะไปประเทศที่ยังไม่เคยไป เราเลือกที่จะไม่ได้มองเงินเดือนเป็นหลัก
ครับ
เรามองประสบการณ์มากกว่า แล้วก็ดันไม่ได้เข้าวงการแบบ New York Stock Exchange NASDAQ นะครับ
ครับ
เคยดู The Wolf of Wall Street ไหมครับ
อืมอืม
ผมไป Pink Sheet เลย
อะไรฮะ
Penny Stock Pink Sheet
<laughs> ครับ
ไม่มี regulation โอ้โห ราคาขึ้นลง
อ่าอ่า
volatility สูงมาก ก็เป็นครั้งแรกที่เจอ Bitcoin ที่นั่น
ครับ
ที่จีน
เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเลย แล้วเราก็เป็นช่วงที่เราค้นหาตัวเองครับ
ครับ
ชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเราก็ outperform ทุกคนหมดเลยครับ คือลองดูลองคิดภาพนะครับ อยู่มหาลัย 5 ปี อ่านหนังสือ 7 วันต่อสัปดาห์ทำงานวันละ10
ครับ
10 12 ชั่วโมงทุกวัน
อืม
คริสต์มาสอะไรไม่หยุดเลยครับ
ทำงานแบบไม่หยุดเลยไม่เจอเพื่อนไม่มีแฟนเป็นแบบนั้นเลยป่ะฮะ
แล้ว เป็นแบบนั้นเลยครับ แล้วสุดท้ายมันชินครับ มันเป็น new normal ของเรา
อ่า
แล้วพอออกมาทำงานปุ๊บ คนอื่นงงว่าทำไมคนนี้ push ทุกคนจนเกิดอะไรขึ้น คือเรา outperform ทุกคน แล้วมันก็รู้สึกอึดอัดว่า ทำเราติดนู่นติดนี่ไปหมดใช่ไหมครับ
ครับ
push ไปถึงเจ้าของบริษัทตอนนั้นนะครับ
อืมอืม
เอาของ investment banking ที่เราทำนะครับ ที่เป็น boutique firm เขารู้สึกว่าไม่แน่
อืม
entrepreneurship อาจจะเหมาะกับเรามากกว่า
ครับ
จริงๆ ตอนนั้นเริ่มชอบเทคโนโลยีแล้ว หลังจากเจอเรื่อง bitcoin ครับ อยากจะไปทำงานใน
ครับ
Silicon Valley
อืม
แต่เข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าส่วนตัวจบเศรษฐศาสตร์
แต่ตอนนั้นน่ะพ่อแม่ภูมิใจแล้ว
กังวลครับ
ยังกังวลอยู่อะฮะ
ตอนที่จบมาเนี่ยโอเค ดูทิศทางดีแต่พอเริ่มทำงานเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อไอ้นี่2
เออเออ ครับ
เดือนครึ่งทำไมไม่ทนเลยลูกเรา
อืมย้ายอีกแล้ว
ไอ้นี่ ย้ายอีกแล้วไอ้นี่2 อาทิตย์
ครับ
อ้าวตีตั๋วกลับมาไทยเฉยเลย ทิ้งเงินเดือนสูงๆที่นั่นใช่ไหมครับเริ่มกังวลแล้วให้ลูกชายทำไม
ครับ
แล้วบอกว่าจะมาทำอะไรบอกจะมาเปิด bitcoin startup
ตอนนั้นกี่ปีฮะตอนช่วง
ปี 2013 ครับ
2013
เราก็รู้ว่าเรา เพิ่งรู้ความจริงครับว่าพ่อแม่ก็กินข้าวกล่องทุกวัน
ครับ
ก็ไม่ได้ฐานะดีที่ก็คือเกินตัวส่งลูกเรียนต่างประเทศนี่คือเกินตัว
อืม ครับ
ก็เลยรู้สึกไม่กล้าขอเงินที่จะมาเปิดสตาร์ทอัพครับ
ครับ
ก็เริ่มจากคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว แล้วก็ไปใช้ชั้นลอย ที่ร้านประตูน้ำเนี่ยผมจะมีชั้นลอย
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม
ชั้นลอยเนี่ยก็ขอเราก็มีโซอีที่เป็นน้องสาวของคุณแม่ครับเขาทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์เขาก็เลยบริจาคโต๊ะเก้าอี้ให้ผมทำทุกอย่างคนเดียว
ครับ
แต่ข้อดีคือใน 1 ปีอันนั้นนะครับมันบังคับให้ผมเรียนรู้ทุกด้านเลยครับ
ครับ
ต้องจดทะเบียนบริษัทเรียนรู้เรื่องกฎหมายขั้นพื้นฐาน
อืม
operation นะครับ customer support marketing ก็ทำเอง
ครับ
business development ก็ทำเอง accounting finance ทำเองหมดเลย hiring HR คือมันได้ใส่หลายหมวกมากๆ
อืม
มันได้ทดลองเราไม่ได้โตแบบ vertical professional career ที่
ครับ อืม
โตแค่ทางเดียวครับ
อืม
เราโตแบบ horizontal
ฮะ
เห็นทุกด้านเป็นเหมือนเป็ดนะครับ
ครับ
Chief Everything Officer ของจริง CEO ของจริงเลย
รู้หมดเลย
Chief Everything Officer ซึ่ง
อืม
ทำทุกด้าน
ตอนนั้นจุด turning point ของธุรกิจจริงๆที่มองว่าโอ้โหมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้แบบ เราเนี่ยเติบโตได้
วันที่ 1 เมษายน 2017 ครับ
ครับ
เป็นวันที่ประเทศญี่ปุ่นประกาศว่า Bitcoin ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ใช้เป็น legal tender ได้ยังจำได้แม่นเลยครับ
ฮะ
ตอนนั้นทุกคนเป็นวันที่ทุกคนช็อกครับ
ครับ
แบบสะเทือนเลยว่าเมื่อก่อนคิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินซื้อขายยา
อืม
ญี่ปุ่นบูมถูกต้องตามกฎหมาย ทุกคนก็เริ่มส่ง message มาว่า โอ้ ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกนะ
ครับ
กลายเป็นคนส่วนใหญ่ผิดหมดเลย
อืม
กับอันนี้กับเทคโนโลยีตัวนี้
อืม
คนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นแค่ hype
ครับ
มันไม่ได้เป็น vision จริง ๆ หรอก
อืม
แล้วเราก็ผ่านความเชื่อความสบประมาทต่างๆ มาได้ใช่ไหม
อืม
เพื่อนๆต่างๆ ที่ติดตาม story
ครับ
ก็ส่งมา ให้กำลังใจ
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ Meet the Top นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 ครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ